Wonderful world, what a wonderful world, wonderful world to live in. Wonderful world, such a wonderful world, a wonderful world to live in.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน Bancha.superbike เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนมาชม YZF-R6 นะครับ บอกกันเลยนะตัวนี้นะ คลาสหกร้อยซีซีนะครับ รถสปอร์ตนะ เครื่องเนี่ยบอกกันเลยว่าโคตรแรง top speed เนี่ยอยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบ ได้เลยนะ น้องๆตัวพันเลยนะครับ สภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ราคานี่บอกได้เลยนะ ถ้าใครฟังตอนท้ายคลิปนะครับ ราคานี่เร้าใจมากๆนะครับ เกือบจะถูกสุดในตลาดเลยก็ว่าได้นะ ไปเราไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ อ่ะเรามาชมด้านหน้าก่อนนะครับ ชิวหน้าตัวนี้นะ ของเดิมจากศูนย์นะครับ มีอุกระจกมาให้แล้วนะ ทั้งซ้ายและขวาเลย หน้ากากหน้านะครับ ใสๆเลยนะครับ นี่นะครับ ไฟ daylight นะ จากศูนย์นะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ไฟหน้านะครับ ใสๆเช่นกัน ไม่มีแตกไม่มีร้าวเช่นกันนะครับ บังโคลนหน้านะครับ สวยๆ ยางนะครับ Pirelli นะครับ Rosso Corsa นะ ของใหม่เลยครับ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยนะ ยังไม่วิ่งไปไหนเลย ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยจานนะครับ ไม่มีร่องรอยเลยนะครับ ใสๆเลยนะครับ เพราะรถคันนี้นะครับ วิ่งเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง หัวโช้คนะครับ สวยๆนะครับ ซีลโช้คไม่มีรั่วนะครับ สภาพของแฟริ่งนะครับ สีสวยๆนะครับ ติ๊กเกอร์เดิมจากศูนย์นะครับ อยู่ครบหมด มือเบรกนะครับไม่มีคดไม่มีงอเลย ไม่มีร่องรอยเลยสภาพของแข้งนะครับ แข้งนะครับสีเดิมจากศูนย์นะครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับไม่มีร่องรอยการไขเลยนะครับ อ่ะเรามาดูถังกันบ้างครับ ถังนะครับก็สีเดิมจากศูนย์เช่นกันนะครับเงาเงาฉ่ำๆเลยนะ ไม่มีร่องรอยการบุบการยุบอะไรทั้งสิ้นเลย อ่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ท่อนะครับตัวนี้นะ Akrapovic แท้นะครับของแท้นะครับ ตรงรุ่น Yamaha อาร์ ซิก เลยนะเบิกใหม่เนี่ย สามหมื่นกว่านะครับ เกือบสี่หมื่นเลยนะตัวนี้ ลั่นมากๆเลยท่อ อ่ะ ดูล้อหลังครับ ยางนะครับเพียรี่นะของใหม่เลยนะดูดิ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ สีสวยๆนะครับไม่มีร่องรอยการเบียดเลยนะ มาเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ฟังนะครับ อ่ะ กล้องมาดูเลขไมล์กันก่อนครับ รถคันนี้นะครับวิ่งเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเรารับประกันให้นะครับว่าไมล์แท้ไม่มีการกรอไมล์ทั้งสิ้นนะ มาลองสตาร์ทดูครับ ทีเดียวติดเลยนะครับนิ่มๆนะ ขออนุญาตเบิ้ลนะครับ โอ้ยเร้าใจมากๆเลยนะเพื่อนๆรถคันนี้นะครับปรับโหมดได้ด้วยนะ อ่ะโอเคขออนุญาตดับนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อดีกว่าครับ เรามาชมด้านท้ายกันก่อนนะครับ อ่าไฟลิงท้ายนะครับฝั่งซ้ายนะครับสวยๆนะครับไม่มีร่องรอยการเบียดการล้มการแปะแดงสิ้นเลยนะ เบาะนะครับคนนั่งซ้อนนะครับสวยๆนะครับไม่มีขาดไม่มีรูนะครับคนขับก็เช่นกันนะไม่มีขาดไม่มีรูเช่นกัน สวิงอาร์มนะครับสวยๆเลยนะครับ อ่าโซ่สเตอร์นะครับเป็นของเดิมนะครับจากศูนย์เลย ขาวๆนี่คือฉีดจาระบีขาวไว้นะครับ ให้มันหล่อลื่นนะสติกเกอร์เนี่ยยังอยู่ครบเลย อ่าดูสภาพนะครับของแข้งฝั่งซ้ายนะ สวยๆนะครับไม่มีร่องรอยเลยนะสีเดิมจากศูนย์นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ เกียร์โยงนะครับตัวนี้นะเป็นเกียร์ quickshift จากศูนย์เลย เข้าเกียร์แบบปังปังปังไม่ต้องกำคลัตช์เลยนะครับ จากศูนย์นะครับไม่ใช่ของแต่งนะ fairing นะครับสีเดิมจากศูนย์นะครับ สติกเกอร์เดิมจากศูนย์เลยอ่ะถังครับ สวยๆนะครับไร้รอยนะครับไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีลักยิ้มเลยนะ ดูมือคลัตช์ครับ สวยๆนะครับไม่มีคดไม่มีงอดูหัวโช้คกันบ้างนี่ ไม่ค่อยให้ดูหัวโช้คกันนะ ตัวนี้นะครับเป็นโช้คของ เค วาย บี นะครับของเดิมจากศูนย์นะครับ สวยๆเช่นกันประกงประกับสวยๆหมดเลยนะ อ่ะ เรามาดูด้านหน้าครับ โช้คไม่มีรั่วนะครับ น้ำมันไม่มีเยิ้มนะ หัวโช้คนะครับ ไม่มีร่องรอยการเก็บงานนะครับ ไม่มีแหว่ง ไม่มีถลอกเลย จานก็สวยๆเช่นกันนะครับ ไม่เป็นร่องนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับ ว่าคันนี้ผมจะขายเท่าไหร่นะครับ ไปเลยครับ ดูคลิปรีวิวกันจบแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆ อยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมครับ Yamaha อาร์ ซิก คันนี้นะ ร้านผมจะขายเท่าไหร่นะครับ ที่บอกว่าเร้าใจเนี่ยเร้าใจขนาดไหนนะ ฟังดีนะครับ คันนี้นะครับ ร้านผมขอเสนอขายเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากจัดไฟแนนซ์นะครับ ตอนนี้นะครับ คันนี้นะ ฟรีดาวน์เลยนะครับ ออกรถไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยก็ทำได้นะครับ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ตรงนี้เลยครับ
รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับ Yamaha YZF R หก นะครับ ราคาขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ยอดจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับ ฟรีดาวน์นะครับคันนี้ สี่สิบแปด งวดอยู่ แปดพันหนึ่ง นะครับ หกสิบ งวดอยู่ เจ็ดพัน นะครับ ฟรีค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ให้เลยนะครับ เป็นโปรโมชั่นนะครับ เครดิตดีเนี่ยออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อฝ่ายขายของเราได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันเพื่อนๆ